อ่า บอกให้มึงเลิกร้องแค่ถ้าเรื่องธรรมดาพวกกูไม่ค่อยจะเก่งนะแต่เรื่องหมาบัวสัตว์พวกกูไม่ค่อยจะเก่งนะกูว่าไอ้บ๊อบ จะไปยุ่งกับมัน โยและนี่คือสิ่งจากแดกยิงจะร้องกูจะบอกให้พูดเบาๆ
ขอบคุณนะ
และเวลารัน
พบศัตรูแล้ว Double kill.
เฮ้ยอะไรเนี่ย ผมคิดว่าผมจะทำไฮไลท์ Free Fire Free Fire จริงๆอ่ะ แต่มันยังไม่ค่อยได้ เฮ้ยแบบปีอ่าลุยดิครับ นี่เขาก็เริ่มอัปเดต ผมได้เลยเรียกนี่มา ไม่รู้เรียกเฮ้ยกันกัดแล้วไง
ไปตรงนั้น
ไม่รู้ผมเรียกมาทำไม ผมไม่ใช่ไปปืนที่มันต้องใช้เนี่ย เฮ้ยกูน่าไอ้บอก ไอ้บอกฟรี โอ้ช่วงนี้ผมจะเล่นโคตรไก่เลยนะ ไม่รู้ไก่อะไรขนาดนั้น จัดการคนแค่ไม่ได้ ก็เป็นอะไร เอามาไปตู้เลย เกิด เฮ้ยวิ่งใจเย็น
ช่วยด้วย
ไอ้เต้ย โอ้ยโดนติดพิษ เพื่อนหนูช่วยหนูช่วย แล้วเอาไม่เอา
ช่วยด้วย
แล้วไง
ขอบคุณนะ
ไอ้
ไปตรงนั้น
มาดิ อืม อืม มาดิมาดิ มาดิมาดิ
ไปตรงนั้น
เพื่อน
อย่าให้มีครั้งที่สอง
สอง โอ้
ขอกระสุนหน่อย
ตอนนี้เรามาแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยแตกนะ จะแตกมากนะเพราะเพราะอะไรวะ
ขอของหน่อย
ไอ้บ๊อบอย่าเอ๋อนะครับ โยโย่นี่คือ Free Fire นะ อย่าเอ๋ออย่าเอ๋อเอ๋อ
ของอยู่นี่
อืม
โยและนี่คือสิ่งจากแดกยิงจะร้องเดือดก็มึงบอกพูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดเซิร์ฟมึงตั้งใจนะควรจะบอก
ขอบคุณนะ
ว้าว
และเวลาไม่ต้อง ก่อนจะเรียนก็ต้องฆ่าให้ได้ก่อนแต่ถ้ามึงยังไม่ได้ยาก็ต้องเออไปก่อนแล้ว
ขอกระสุนหน่อย
ยิงบอกตาฟังแป๊บพวกคุณเจอเด็กเออถึงกูไม่
มาทุกคนลุย มาดิมาดิ
ช่วยด้วย
อันนี้เป็นระเบิดดีว่ะ ไม่เสียไง
ใจ
เรือแม่
เพื่อนเพื่อน จาก
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ผมไม่เออคุณหมอไม่ให้เอออ่ะอ่ะและเพื่อนหมอแม่งก็
เฮ้ยเกือบตาย
จาก easy กันจัด easy
Easy เหรอ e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 asy มากเหรอเป็นอะไรโลกเอ๋อแล้วไง
อยู่บนเกาะไม่ใช่เรือ แต่ ลาไปให้มึงได้ยินอ่ะและเนี่ยคือเสียงจากหมอแจ็ค
ขอบคุณนะ
เลิกร้องแฮกก็หนึ่งหนึ่งลาพวกกูไม่ค่อย
โอ้ย มึงกับล้มหาเลยขนาดนั้นนะ
เล่นหมาบัวแต่พวก กูไอ้บ๊อบมันเป็น โยและนี่คือเสียงหมอแจ็คที่จะร้องบอกแฮกพูดเบาๆแต่ไกล
ไม่ต้องยิงให้โหด อยากให้เขาจงยิงเอาเท่าที่เราจะ
โยและนี่คือสิ่งจากหมอแจ็คที่จะร้องเหมือนกับมึงบอกแฮกพูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดเซิร์ฟมึงตั้งใจ
มึงก็เป็นอะไรกับเพลงนี้วะเนี่ย เอ ทีหลังผมไม่ต้องเลือกอันนี้นะเขาเขาผมไม่ใจเลย
ควรจะเป็นหมอเทพ ต้องบอกก่อนจะ
มาอุ้ย
ให้ได้ก่อนถ้ามึงยังไม่ได้ยาก็ต้องเออไปก่อนและนี่คือบอกพุทธา
อืม สาวมันมันนางเขอ
ของแท้พวกกูเจอเด็กเออถึงกูไม่ได้เป็นโรคเออแต่กูทำให้คนหายเออไม่มีวันรู้ว่ากูเป็นหมอที่ไหนและกูต้องขยายความไปถึงนะถ้าเป็นหมอคงหมอคงไม่อาจไหวแต่นี่คือด็อกเตอร์แจ็คมาฟักเกอร์เพื่อนทำ
เออ
combo แรงจ้ะแม่งแซ่บกันจัดแต่ผมไม่เออนะคุณหมอ
เออ
และ จ้า easy กันจัด easy กันจัดแต่แยกกันมากนะ
กูมีปืนชาร์จ
เกาะไม่ใช่เรือ แต่พวกเปิดตำราไปให้มึงได้ ผมบอกเลยมึงร้องแฮก
เดี๋ยวขี้โคตร
เล่นหมาบุกจัด และ จะร้องคุณบอกแฮกพูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดเซิร์ฟมึงตั้ง
แพ็ค ตั้งใจฟัง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อยาก
ปืนนี่โหดเลย
เอาของแท้พวกกูเจอเด็กเออถึงกูไม่ได้เป็นโรคเออแต่กูทำให้คนหายเออไม่มีวันลืมว่ากูเป็นหมอ
หายเออ
และกูต้องขยาย หมอคงที่อาจไหวแต่นี่คือด็อกเตอร์แจ็คบับ
เพื่อนเพื่อนนั้นทำเบิงดาด
ทำ combo แรงจ้ะแม่งแซ่บกันจัดแต่ผมไม่เออนะคุณหมอไม่ให้เอออ่ะอ่ะและเพื่อนหมอกูแม่งก็ปากดีจ้ะ easy กันจัด
ห้อยเออ เพื่อน ดากดีจัด
easy กันจัดแต่แยกกันมากนะอีสานกูหมอแจ็คแล้วมึงคุยอะไร เกิดบนเรือไม่ใช่เกาะแต่ตอนนี้เหมือนกูอยู่บนเกาะไม่ใช่เรืออ่ะแดกสมิธให้เป็นยาพวกเปิดตำราไป
เอามึงตั้งให้บอแบบนี้มึงอยากฝึกกูเหรอ
อ่ะแล้ว จะบอก
ไปตรงนั้น
ผมบอกให้มึงร้อง
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
ไปตรงนั้น
มาดิ
ตั้งใจดินะ เวลาเราไม่ต้องบอก
รัน
ขอกระสุนหน่อย
ก่อน ตาม หายเออกูไม่ได้ยังยืน
เฮ้ย
นี่คือด็อกเตอร์แจ็คบัต
ช่วยด้วย
โตแรงจัดแม่งแค่จัดจัดจัด
เออ
และเพื่อนบ๊อบกูไม่ ที่จะจัดอีที่จะจัดอยากจะมานั่งนะอีซ่าหมอแจ็คเรืออะไร เกิดบนเรือไม่ใช่เกาะแต่ก็แค่เหมือนกูอยู่บนเกาะไม่ใช่เรืออ่ะแดกคนพิษให้เป็นยาพวกกูเปิดตาใหม่
ไม่จะพูด มา เอ้าว้าวว้าว
ได้ยิน และเนี่ยคือเสียงของหมอแจ็คเสียงที่บ่งบอกให้มึงเลิกร้องแฮกก็หนึ่งหนึ่งธรรมดาพวกกูไม่ค่อยจะเก่งนะแต่เรื่องหมาบัวไอ้สัตว์พวกกูไม่ค่อยจะเก่งนะกูว่าไอ้บ๊อบมันเป็นโรคเอ๋ยอย่าไปยุ่งกับมัน
ว้าว
โยและนี่คือสิ่งจากหมอแจ็คยิงจะร้อง
แปดชิวครับ
แฮกพูดร้อง
อี ตอนนี้ผมใกล้ครึ่งแดงแล้ว
ในเวลารันมึงไม่ต้อง
ฝั่งนู้นใช่ให้
เข้าได้ก่อนยังไม่ได้ยาก็ต้องเผลอไปก่อนและนี่คือ
ปอบฟุตดาว เออ
กูไม่ได้เป็น
ไม่ต้องยิง
เลย
ชายคนนี้วางแผนจะแกล้งเพื่อนที่หลับอยู่ในรถ โดยใช้หลักการวิทยาศาสตร์
หุย
เขาหยิบแว่น
อะไรวะเนี่ย
แล้วเอาไป
เอาปิดไม้น้อง โคตรเชียเลยเนี่ย กดไปเดี๋ยว มากูพร้อมลุยกูพร้อมลุยไปตึกตึงตัวหนึ่ง
I trained myself for this on Bermuda.
เฮ้ยน้อง เบอร์หนึ่ง เฮ้ยไม่หยุดพูด โอ้ไปแล้วหยุดพูด ไม่ต้องเอาอะไร มันร้องตืดตืดอะไรนักหนาวะเนี่ย เฮ้ย อวดบ้าคลังอะไรเงี้ยนี่นะ เออขึ้นแดงแล้วเว้ยอย่ามาอวด ขึ้นแดงทุกคน น้องจะเปิดใหม่ลูกตานะว่า โชว์ตึงอะ โชว์ตึงแล้ว มา
ไปตรงนั้น
เฮ้ย